เปิดสีหน้า อุ๊งอิ๊ง เข้าเยี่ยมคุณพ่อ ทักษิณ ครั้งแรก จากกรณี นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากมีการป่วยกระทันหันโดยได้นำตัวไปรักษาอยู่ในห้องผู้ป่วยพิเศษระดับสูง ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจซึ่งชั้นดังกล่าวมีสองปีกปีกละหนึ่งห้องโดยนายทักษิณอยู่ในห้องรอยัลสูตร หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ชั้น หนึ่งสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษาห้องนี้เป็นหอป่วยพิเศษระดับสูง เอาไว้รองรับบุคคลพิเศษระดับสูง หรือตำรวจระดับยศนายพลเท่านั้น บุคคลทั่วไปไม่สามารถเข้าใช้ได้ ล่าสุด วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสิบหก อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและลูกสาวคนเล็กของ นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ต้องขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก่อนถูกนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ได้เข้าเยี่ยมคุณพ่อที่ชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ เป็นเวลา สี่สิบ นาที โดยนอกจากนี้ยังมีทีมทนายความเข้าเยี่ยมนายทักษิณด้วย ซึ่งทางทนายความเผยว่า วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกหก อุ๊งอิ๊งแพทองธาร จะให้สัมภาษณ์อัปเดตอาการของนายทักษิณที่พรรคเพื่อไทย ทั้งนี้สำหรับญาติและบุคคลใกล้ชิดที่แจ้งรายชื่อไว้กับกรมราชทัณฑ์เพื่อเข้าเยี่ยมนายทักษิณคือ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของนางสาวแพทองธาร บุตรสาวของนางสาวแพทองธาร นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์หรือเอม กรรมการและเลขานุการมูลนิธิไทยคมนายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอส ซี Asset Corporation สามีของนางสาวพินทองทา นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายคนโตของนายทักษิณนางสาวณัฐิยาปวงคำภรรยาของนายพานทองแท้ และทนายความอีกสามราย โดยอุ๊งอิ๊งมีสีหน้ายิ้มแย้มหลังได้เข้าเยี่ยมคุณพ่อ